สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวค่ะ ร้อยตรีหญิง Uraiwan Butchang หมวดใหม่ บรรณารักษ์ ผปทกวกสพทบ วันนี้ พี่ใหม่หรือหมวดใหม่ จะขออนุญาตแนะนำน้องๆที่สนใจเข้าเป็นข้าราชการ โดยเฉพาะข้าราชการทหารบก ที่จะต้องใช้วุฒิการศึกษาปริญญาตรีเข้าสอบให้เป็นนายทหารสัญญาบัตรนะคะ โดยจะต้องวางแผนดังนี้ หนึ่ง ดูปฏิทินตารางเวลาค่ะ ในการเปิดรับสมัครสอบ ยกตัวอย่างเช่น ของยสทบที่พี่สอบเข้าได้ เขาเปิดรับสมัครสอบช่วงทุกๆปลายปีค่ะ ทีนี้เราจะต้องคอยสังเกตดูข่าวสารในการเปิดรับสมัครสอบ สอง ช่วงต้นปีเริ่มสมัครสอบนะคะ หนึ่ง และ สอง ในระหว่าง หนึ่ง และ สอง เนี่ย ให้น้องๆเตรียม เตรียมตัวในการอ่านหนังสือ เรื่องของการอ่านหนังสือก็คือ ดูข้อสอบเก่า นะ ดูข้อสอบเก่า แนวข้อสอบเก่า เริ่มจากในออนไลน์ก่อน ในอินเทอร์เน็ต ใช่ไหม แหล่งความรู้ สอง ถามคนที่เคยสอบเข้าเป็นทหารแล้วสอบติด สอบได้ พี่เขาทำยังไง อย่างนี้นะ สาม ลองไปที่ร้านหนังสือ ซื้อหนังสือใหม่ แนวข้อสอบมีวิชาอะไรบ้าง แค่นี้ค่ะ พี่พูดแค่นี้ก่อนนะ หนึ่ง สมัครสอบ อ่า หนึ่ง เตรียมตัวดูเรื่องการสมัครสอบ สอง เตรียมตัวอ่านหนังสือ สุดท้าย เนี่ยค่ะ พี่ก็จะ พี่ พี่จะบอกว่าสุดท้ายเนี่ย ถ้าชอบให้พี่ พี่แนะนำสิ่งดีๆที่มีประโยชน์ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ ในสิ่งที่พี่พูดแล้วเป็นประโยชน์กับอนาคตน้องๆนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ